ต่อไปนี้เป็นโอกาสที่ ฟังเทศน์ฟังธรรม ในวันอุโบสถวันนี้นะ แล้วก็ วันนี้ก็เป็น มีเวลามีโอกาสจะมาประชุมในศาลาใหม่ ศาลาที่สวยงาม สบายทุกอย่าง แล้วก็ศาลาเก่าที่อาตมาสร้าง เมื่อ35 ปีมาแล้วนั่นก็ หายไปแล้วนะ เรือออกไปแล้วนั่นก็มีแต่ศาลามาศาลาขึ้นใหม่นะ แต่เราเคยมาบุ้งไว้ เวลาหลวงพ่อชาส่งพวกเราฝรั่งลูกศิษย์ฝรั่งของท่าน มาที่จะบ่มบาตรในป่าช้าบ้านบุ้งหวาย เมื่อ30 กว่าปีมาแล้วนะ ตั้งแต่นั้นก็ วัดนานาชาติ เริ่ม เข้าพรรษาในปีนั้นแล้วก็ อยู่ ไม่อีก2 ปีก็ย้ายไปอยู่ประเทศอังกฤษแล้วก็ เดี๋ยวนี้ก็กลับมา อยู่วัดนานาชาติอีก แล้วก็ เดี๋ยวนี้ก็ พรรษามัน อยู่เป็นพระในหลายพรรษาแล้วก็เห็นว่าเป็นโอกาสดียิ่งที่จะ ปฏิบัติตามคำสั่งคำสอนของพระพุทธเจ้า เรามีศรัทธานานแล้วตั้งแต่เป็นหนุ่มๆก็ แล้วก็ความสนใจในเรื่อง คำสอนของท่าน ได้พบคำสอนของท่านเมื่อเป็นทหาร สมัยเกาหลีนะสงครามเกาหลีในประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ได้พบ คำสอนของพระพุทธเจ้าในประเทศนั้น เลยเกิด ศรัทธา และความสนใจในเรื่องคำสอนอย่างนี้ มันจะจริงหรือไม่จริงก็ไม่แน่นะ แต่เห็นว่าชอบถึงใจมีศรัทธา ความเชื่อในคำสอนอย่างนั้น ความเชื่อพอสมควรที่จะปฏิบัติทำตามได้เพื่อจะพิสูจน์เพราะพระพุทธเจ้าก็ไม่ให้ แนะนำให้เป็นผู้ เชื่อ ง่ายๆให้เป็นผู้พิสูจน์คำสอนที่จะเห็นเองและรู้ธรรม โดยตรง แล้วก็มี ความตั้งใจมัน หลายสิบปีแล้วที่จะทำอย่างนี้นะวันนี้เป็นวันอุโบสถสมทานศีลแปดก็เป็น โอกาสดียิ่งที่จะ พิจารณาคำสอนของพระพุทธเจ้า พอสมควรที่จะให้มีศรัทธา พอที่จะปฏิบัติทำตามได้นะ แต่จุดสำคัญที่สุดในคำสอนของท่านคือท่านก็แนะนำให้มีสติมีปัญญามีสัมปชัญญะ หมายความว่าเนี่ยสติสัมปชัญญะเป็นความสามารถของเราที่จะพิจารณาปัจจุบันธรรมได้นะเพราะทุกวันนี้ พวกเรากำลังนั่งในศาลาใหม่อย่างนี้นะ กำลังนั่งฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วก็มีร่างกาย ทุกคนก็มีร่างกายส่วนตัว กำลังนั่งอยู่อย่างนี้ แล้วก็ผู้รู้ร่างกายเวลาอิริยาบถนั่งก็เป็นอย่างนี้มันแสดงหมายความว่ามีเป็นคนที่ปฏิบัติทำตามคำสอนพระพุทธเจ้านะ เพื่อจะรู้ใน อิริยาบถสี่ได้นะ การนั่งได้การยืนการเดินการนอนนะอิริยาบถสี่นี้ เป็นจุดสำคัญที่จะเป็นที่เริ่มต้นในการปฏิบัติเพื่อจะมีสติมีสัมปชัญญะในปัจจุบันได้นะ ไม่ต้องคิดอะไรนี่เรื่องร่างกาย เรื่องการอิริยาบถนั่งก็พิจารณามันเป็นอย่างนี้ มันมีเวทนามี อาการอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ให้เป็นผู้สังเกต อิริยาบถของตนเอง ร่างกายของตนเองในปัจจุบันมันเป็นอย่างนี้นะ ถ้าพิจารณาอย่างนี้ปฏิบัติอย่างนี้โยมก็จะ เห็นสิ่งที่มันเป็นธรรมในปัจจุบันได้เพราะร่างกายนี่ มันเป็นอย่างนี้เองไม่ เราก็เห็นเป็นธรรมไม่ได้เห็นเป็นตัวตน ไม่ได้ ทำตามที่ถือตัวถือตนเป็นของตนเลยนะ เหมือนกับ รู้ร่างกายมันเป็นอย่างนี้ในปัจจุบันนี้แล้วก็มีลมหายใจเข้าลมหายใจออกเป็น อานาปานสติด้วยที่จะ พิจารณานี่ลมหายใจเข้าเป็นอย่างนี้ลมหายใจออกเป็นอย่างนี้ แล้วก็ ในคำสอนในที่ท่านอาจารย์ชาหลวงปู่ชาแนะนำให้เอา เชื่อพระพุทธเจ้ามาเป็นคำบริกรรมพุทโธพุทโธได้นะ เอาพุทโธมาที่จะถ้าจะคิด เพียงแต่พุทโธเท่านั้น ไม่ต้องฟุ้งซ่านคิดอะไรเรื่องโลกียธรรมเรื่อง บ้านเรื่องเมืองเรื่องอะไรภายนอกนะ เอาแต่ เชื่อพระพุทธเจ้าพุทโธพุทโธ เพื่อจะ บริกรรม พุทโธมาเป็นช่วยให้จะตั้งสติสัมปชัญญะในปัจจุบัน นี่เป็นวิธีที่จะฝึกตัวให้จะเห็นปัจจุบันได้ ลมหายใจก็เป็นอย่างนี้ การอิริยาบถนั่งก็เป็นอย่างนี้นะ แล้วผู้รู้อิริยาบถรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออก เป็นผู้โทนะ ความสามารถของเราที่จะรับรู้โดยตรง ไม่ได้เป็นตัวเป็นตนไม่ได้เป็น คนนี้คนนั้นไม่ได้เป็นผู้หญิงผู้ชายไม่ได้เป็นพระไม่ได้เป็นฆราวาสเป็นผู้โทนะ มีเป็นสติเป็นสัมปชัญญะ เราก็มีคำสอนพระพุทธเจ้าที่จะ ช่วยให้จะ เจริญปัญญาด้วยเพื่อจะเห็นธรรมรู้ธรรม รู้ความจริงโดยตรงนะ แล้วก็เวลาเรามาอยู่กับหลวงพ่อชาครั้งแรกนะ ท่าน ก็สอน อาตมาในเรื่องจิตตานุปัสสนารู้จิต รู้ใจรู้อารมณ์อย่างนี้ เพราะสมัยนั้นยังไม่ถนัดในการเข้าใจภาษาอีสานภาษาไทยด้วยนะ แต่หลวงพ่อก็แนะนำให้พิจารณาอารมณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเพราะบางทีก็ มีอารมณ์เรื่อยๆไปที่เปลี่ยนแปลงไปบางทีก็สบายบางทีก็ชอบบางทีก็ไม่สบาย อารมณ์ก็เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอๆนะ แต่หลวงพ่อก็แนะนำให้ดูอารมณ์ท่านว่านะเป็นผู้รู้อารมณ์ไม่ได้เป็นเจ้าอารมณ์นะ แล้วก็ติดคำสอนอย่างนี้ตลอดเป็น40 กว่าปีแล้วล่ะ ผู้รู้อารมณ์ไม่ได้เป็นเจ้าอารมณ์ เวลามาอยู่ประเทศอังกฤษแล้วก็สอนคนอังกฤษจะพิจารณาอย่างนี้ด้วย เพื่อจะเป็นประโยชน์นะผู้รู้อารมณ์ก็รู้ด้วยปัญญา ด้วยสติสัมปชัญญะด้วยปัญญา เจ้าอารมณ์ก็ไม่รู้อารมณ์เป็น มีอารมณ์เกิดขึ้นก็ยึดถืออารมณ์กลายเป็น อย่างนี้อย่างนั้นได้เป็นคนนี้คนมีความสุขคนมีความทุกข์คนสบายใจคนไม่สบายใจ เป็นทาสของอารมณ์เลยไป แล้วก็อารมณ์ก็เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอเวลามันกลางวันก็เป็นอย่างนี้กลางคืนก็เป็นอย่างนั้น เวลามีฝนตกก็มีอารมณ์เปลี่ยนตามดินฟ้าอากาศได้มีความสบายความไม่สบาย เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอเลยคนสรรเสริญแล้วก็มีอารมณ์สบายคนนินทาแล้วเราก็มีอารมณ์อีกอย่างหนึ่งได้นะ แล้วรู้อารมณ์ก็ไม่ได้เป็นเรื่อง ความสุขและความทุกข์เป็นผู้รู้นะ เห็นผู้รู้ก็เห็นอารมณ์เป็นสังขาร อนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดขึ้นดับไป รู้ความเกิดความดับของอารมณ์ได้ในจิตในใจของเรานะในปัจจุบันได้นะ ว่าในปัจจุบันนี้กำลังนั่ง พิจารณา ธรรมในปัจจุบันก็ ทุกคนเดี๋ยวนี้กำลังนั่งอยู่ แล้วก็ลมหายใจเข้าลมหายใจออกก็เป็นอย่างนี้ทุกคนก็มีลมหายใจเข้าลมหายใจออกในปัจจุบัน แล้วก็ลมหายใจเข้าก็เป็นอย่างนี้มันไม่เหมือนกับลมหายใจออกแต่รู้มัน ลมหายใจเข้ามันเป็นอย่างนี้ ลมหายใจออกก็เป็นอย่างนี้นะ เป็นผู้รู้ลมหายใจไม่ได้ กลายเป็นลมหายใจนะ ลมหายใจเป็นอารมณ์ที่เราเห็นด้วยสติโดยสัมปชัญญะโดยปัญญาได้ อิริยาบถสี่ก็เหมือนกันเพราะนี้ก็ ต้อง เคลื่อนไหว นั่งนานเท่าไหร่ก็ต้องยืนต้อง เดินก็แล้วก็นอนอยู่นะ อิริยาบถสี่ลมหายใจ กับอารมณ์ทางจิตใจ หมายความว่าเราจะ เจริญสติในปัจจุบันได้นะ เพื่อจะ รู้ด้วยปัญญาว่านะสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง ธรรม ทั้งหลายเป็นอนัตตาสพเพสังขารานิจจาสพเพธัมมาอนัตตา ถ้าฝึกอย่างนี้เรื่อยๆไปนั่นก็ ชีวิตธรรมดาได้นะ ไม่ต้องเห็นว่ามันในวันพระ เฉพาะวันพระให้มีสติอยู่เสมอเสมอกลับบ้านก็มีสติไปที่ทำงานก็สติ ทำหน้าก็มีสติ มีอะไรก็สติมันเป็นสิ่งที่อาศัยกันตลอด เวลา นั่งเวลา ยืนเดินนอน กลางวันกลางคืน ทุกขณะจิตได้นะ เพราะอยู่กับพุทโธธัมโมสังโฆเป็นที่พึ่งอาศัย หมายความว่าอะไร เราเปลี่ยนจากเป็นบุคคลเป็นสัตว์ เป็นคนมี เป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงเป็นอะไรอย่างนี้ที่เราถือธรรมดาตามวัฒนธรรมธรรมดานะครับเราก็ถือร่างกาย เป็นกายเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิง เป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นคน แก่อะไรอย่างนี้ก็ถืออายุร่างกายเราก็กลายเป็นคนแก่ก็ได้แบบ ยึดถือการเป็นหนุ่มก็เป็นกลายเป็นหนุ่มก็ได้นะ เพราะเราก็ถือร่างกายนี่ถ้าถือเป็นชายก็ร่างกายก็มีสองอย่าง หญิงกับชายเนี่ย เอาผู้ชายมาเป็นตัวเป็นตนแล้วก็กลายเป็นอย่างนั้น ได้รู้ในร่างกาย แล้วแต่เพศเป็นอย่างไร เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายก็รู้ร่างกายรู้ไม่มีเพศไม่ได้เป็นผู้หญิงไม่ได้เป็นผู้ชายนะ มันเป็นผู้โทผู้รู้ธรรม รู้ความจริง แล้วก็เป็นผู้ปฏิบัติสุปฏิปันโน ปฏิบัติทางที่ดีนะ ปฏิบัติถูกต้องปฏิบัติตรงอยู่นะ แต่วันนี้เป็น วัน พิเศษเราเรียกว่าวันพระ ที่จะมาวัดทำบุญ รับศีลแปดอย่างนี้ก็เห็นว่าดี สิ่งเหล่านั้นทางโลกียธรรมทางวัฒนธรรม เป็นสิ่งที่จะ เห็นเป็นสิ่งที่สำคัญใน ชีวิตของเราที่จะมีโอกาสมา ฟังเทศน์ฟังธรรมด้วย แล้วก็โยมที่มีเวลาจะจำศีลที่นี่ก็ขอให้ปฏิบัติด้วยนะทางจิตใจนะ วันนี้ก็ ไม่ได้เป็นชาวบ้านเฉยๆเป็นผู้รับศีลแปดในวันนี้แล้วก็ ต้องรักษากายวาจาใจของเราเอง พิเศษนะ อยู่ในวัดคงจะ เห็นว่ามันง่ายกว่าอยู่ในหมู่บ้าน และบ้านก็มีอะไรมีภารกิจตามไปมีครอบครัวมี อะไรที่จะทำให้เราจะทำหน้าที่เป็นแม่บ้านเป็นพ่อบ้านได้ ในวัดนี้วัดนานาชาติเนี่ยในวันนี้ก็เป็นอุบาสกเป็นอุบาสิกาผู้รับศีล รักษาศีลแปดนะเฉพาะในวันนี้ด้วยเพื่อจะ ปฏิบัติเพื่อจะพิจารณาคำสอนพระพุทธเจ้าได้พิจารณาด้วยปัญญานะ เห็นในจิตใจของเราเองได้นะ คำสอนก็ดีทางปริยัติธรรมก็ดี เห็นว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่จะ รับรู้ทางปริยัติพระพุทธเจ้า ก็สอนอย่างนี้สอนอย่างนั้น แต่ ปริยัติแล้วก็ปฏิบัติมีปริยัติดีแล้วนะสมบูรณ์แล้วก็ปฏิบัติทำตาม ที่จะเข้าใจทุกข์เป็นอย่างนี้ ที่จะปล่อยจะว่างเหตุให้เกิดทุกข์ได้นะ เห็นโทษในการยึดถือสังขารเป็นตัวตน เห็นโทษนะเห็นความทุกข์ที่เกิดขึ้นเวลาเรายึดถือสังขารที่เปลี่ยนแปลงไปเสมอนะ เห็นแล้วก็จะ มีความยังรู้มันคำสอนพระพุทธเจ้าแนะนำให้ปล่อยจะว่าง สังขารได้นะ แล้วก็ฝึกหัดปล่อยว่างอย่างนี้ได้นะ เพราะความยึดมั่นถือมั่นมันติดนิสัยมากที่สุดนะ พวกเราส่วนมากก็เป็นคนที่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างโดยไม่รู้ตัวเท่าไหร่นะ แต่ในวันนี้เป็นวันพิเศษที่จะพิจารณาในความทุกข์มีอยู่ แล้วก็เหตุให้เกิดทุกข์มีอยู่นะ คือ มีความยึดถือสังขารโดยอวิชชาไม่เห็นเป็นธรรมทำตาม เป็นนิสัยเป็นประเพณีเป็นสิ่งที่ ทำโดยไม่มีสติไม่มีปัญญามาอบรมเรานะ แต่วันนี้ก็ขอให้เอาปัญญามาอบรมเนี่ยปล่อยจะว่างสังขาร เห็นอารมณ์เป็นอารมณ์ไม่ใช่กดต้านไม่ใช่ต่อต้านเห็นอารมณ์เป็นอย่างไรสบายและไม่สบายให้เป็นผู้รู้อารมณ์ ด้วยปัญญามันอารมณ์ก็ เป็นอย่างนี้มันก็เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปนะ เป็นผู้รู้อารมณ์ไม่ได้เป็นเจ้าอารมณ์แล้วนะ เห็น ผลในการปล่อยในการวางอารมณ์ได้นะ วางสังขารได้แล้วก็จะ เห็นความดับทุกข์ได้อริยสัจที่สามนะ นิโรธสัจ สัจจะนั่นเป็น ความดับทุกข์มีอยู่นะ เห็นความดับทุกข์ก็จะเห็นความสงบ จิตเดิมจิต ที่ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นก็เป็นอย่างนี้นะ เรามีความสามารถ จะรู้ นิโรธด้วยปัญญานะ รู้นิโรธด้วยสัญญาไม่ได้ก็ต้องเอาปัญญามาเพื่อจะ พิจารณาในความดับทุกข์มันเป็นอย่างนี้ทำให้แจ้ง พระพุทธเจ้าบอกว่าทำให้แจ้งให้ แน่นอนในการปล่อยในการว่างใน ความดับทุกข์อย่างนี้ได้นะ แล้วก็จะมีสมาธิที่นะความ ถูกต้องเข้าใจความเข้าใจถูกต้อง เข้าใจอย่างลึกซึ้ง สมาธิที่สมาสังกัปโป หมายความว่าเห็นอริยสัจที่หนึ่งอริยสัจที่สองอริยสัจที่สามก็เป็นสมาธิที่แล้วนะ เป็นผู้รู้เป็นผู้โทรู้ อริยสัจ ด้วยปัญญานะ เป็นพุทโธธัมโมสังโฆนะ เป็น สุปฏิปันโนเป็นอุจุปฏิปันโนอย่างนี้นะ บางทีก็เข้าใจเป็นบางครั้งบางคราวแล้วก็ลืมแล้วก็หลงก็ได้นะ แต่ขอให้อย่าไปเท่งอย่าไปท้อใจ ให้จะ เวลาเราจำได้รับรู้นะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เอาพุทโธเป็นหลักเป็นคำบริกรรม คำสั้นๆด้วยเขาจำได้ง่ายเอาพุทโธมาเป็น ที่เราจะยึดถือพุทโธได้ ไม่ใช่ยึดถือด้วยอวิชชายึดถือด้วยปัญญาเพื่อจะแนะนำตัวนะ เวลามีอารมณ์เกิดขึ้นมีความโลภความโกรธความหลงขึ้นในใจก็เอาพุทโธนะหมายความว่ารู้อารมณ์มันเป็นอย่างนี้ในปัจจุบัน ถึงแค่ไหนมันจะเปลี่ยนแปลงอยู่นะ อารมณ์ก็ เป็นอาถาวรอยู่ ตลอดไปเป็นไปไม่ได้นะ แต่รู้อารมณ์เห็นเปลี่ยนแปลงของอารมณ์มันก็ดับไปเอง แล้วก็จะ รับรู้อารมณ์ที่เป็นทุกข์ เดี๋ยวนี้ปล่อยแล้ววางแล้ว ดับไปแล้วไม่มีทุกข์แล้วนะ ความดับทุกข์นะ แต่วันนี้ก็แสดงธรรมแค่นี้ก็พอแล้วนะขอให้เป็นประโยชน์ เป็นสิ่งที่ เพิ่มศรัทธาความเชื่อ ในคำสอนพระพุทธเจ้าในการปฏิบัติขอให้มี วิริยะความภาคเพียร ที่ดีที่จะปฏิบัติในวันนี้เพื่อจะ เห็นเองนะเห็นด้วยสติเห็นด้วยปัญญาเพื่อจะพ้นทุกข์แต่ขอให้โยมทุกๆคนในวันนี้ จะพิจารณาธรรมอย่างลึกซึ้งเพื่อจะพ้นทุกข์เพื่อจะ เห็นพระนิพพานคือความจริงไม่เกิดไม่ตายนะพ้นจากโลกียธรรมได้นะ แต่ขออยู่แต่เพียงแค่นี้